สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุขคนเด้อ ยินดีเข้าสู่ ซ่องน้องต่ายสาวลาวเนาะ มื้อนี้สิว่าปลูกบักกะโพดกับอีแม่กับน้องแอน พ้นกระตกพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องต่ายสิว่าปลูกบักกะโพดกับอีแม่ อยู่สวนสวนครัวเด้พี่น้อง ถ้าอะไรก็อีพ่อกับไอ้เอิร์กกับพี่อาเฮ็ดเทือนเนาะ น้องต่ายสิมารีวิวของปลูกให้เบิ่ง
ปลูกแล้วได้หนึ่งสอง
เก็บดอกไม้กับอีแม่
เฮ้ยมึง
ก่อนสิปลูกบักกะโพดเก็บดอกไม้ก่อนแล้วนางแอนบักกะโพดสบายดีเด้อ
ไปดิ
ปลูกบักกะโพดวะ
อืมไปไปปลูกเขาไปปลูกมาในสวน
อีแม่เราเก็บ
เสียเสียจังหน่อยแล้วก็ซัก
เก็บดอกไม้เก็บไปยังนี่แม่
เก็บไปให้เขาเฮ็ดประควันอ่าปลูกแขนขึ้นเฮือนเขา
โอ้งานขึ้นเฮือนนี่ล่ะ มะเขือก็เป็นหมากแล้วเนาะพี่น้อง ปลูกพอได้กิน มามะเขือ
จักว่าข้าวโพด
ปลูกเป็นเนอะปลูกไหน
นี่มะเขือพี่น้องเป็นหลายขนาด
พูดมึงไหน
มีแต่หมากมะเขือแนวใหญ่นะแต่ว่ามันบ่บ่ใหญ่ ใหญ่นะมันก็มีแต่ว่าเก็บไปกินนะ
พูดมึงไหน
เป็นหลายขนาดพี่น้องเลย พริกก็แก่แล้วเนาะ พริกอีแม่ มะอื้อก็ใหญ่แล้ว พักทองพักทอง สองหมากพี่น้องเอ้ย ใหญ่แต่สองหมาก <laughs> โอ้อีแม่ปลูกแต่ว่าข้าวโพดปลูกยามนี้ก็เป็นบ่แม่
เป็นแต่ว่าเอาเอาลูกเอาเอาใส่
นี่เนาะพี่น้องปลูกข้าวโพดใส่จักไหนเลยนี่
ตรงไหน
เอามาเอง
เบิ้งข้าวโพดจักผัก
ผักเดียว
น้องแอนนี่ก็ขาวขนาดเนาะพี่น้อง
มาพี่มาพี่ เที่ยวมาเที่ยวคุณได้ด้วยเนาะ
ดอกปลูก ดอกปลูกข้าวโพดตามสวน เลาะปลูกข้าวโพด ฝนตกพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้มเบิด
นี่อีนี่มันกินอันนี้นะ
เป็นไงแม่สมวะ
อืมแกะเพิ่ม
ตอนนี้พากันมานั่งกิน หมักเล่นเนาะพี่น้อง กินหมักเล่นจากโกก
อืมแบบเนาะ
เขาว่า ผิวงาม
บ้าน
อีเมียแล้วก็อยากผิวขาว <laughs> นี่เด้กินขาวเลย นี่นะพี่น้อง
บ้าน
กินแบบสดๆเด้อเนาะเพราะว่า บ่ได้ใส่อีหยัง สิงามแล้วบัดนี้ <laughs> น้องตายสิงามแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยกินหมักเล่นเขาว่าผิวขาว
บ้าน
อืม บัดนี้แล้วผิวสีขาวเจ้าก็อยากงามบ่แม่ ฮะ อยากงามบ่
จับจับจับ
บ้านเนาะแม่เนาะ
กินหมักเล่น นี่ก็ก็จะกินคือการกินได้หลายหน่วยกินเบิดโกกเหรอ
เสร็จเลย
อึ
อืม แซ่บแซ่บ
เอาไปพักเนาะ
อืม
ไม่
กินกุ๊กนะ
เอาไปใช้ดอกไม้
เอาไปเฮ็ดพักขวัญขึ้นเฮือนเขา
เรา
โอ้มากินบักเด่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้น้องแอนกินให้เบิ่งเนาะ กินเบิ่งน้องแอน กินอีกเบิ่ง
น้องแอนน่ะอีตะแกดนี่เช็ดนั่นนะ เห็นอีตะแกดว่านี่
เห็นจังไส
มันฮุบเครื่องฮุบของเฮ็ดอยู่อันทางบันกับอันนั้นแหละ แปลงแหละ
แซ่บบ่ แม่นบ่วะพี่น้องกินบักอันนี้ผิวขาวบักเด่นนี่นะพี่น้อง มะเขือเทศ <laughs> อืม เอ้ยแย่ เอ้าปลูกกระโพด
ไอ้เหยียบพักนะ
จกปัญหาอีหยังวะหาอีหยังจุก ฮะ
หนูนะคะมันเขา มากูพักเทียมนี่ได้
แม่โลกผักเทียมสิโลกไปใส่แม่เอามันคือบ่เป็นหัว
เอามากูไว้ เป็นหัวเลยเด้มันหัวมันใหญ่มันขี้ดินบ่แก่นั่น
ผักเทียม มันบ่งามลกเนาะพี่น้องลกออกสิปลูกใหม่
เทียบปลูกไหม เอาผักหอมมาปลูก มัดมัดเป็นหัวให้มันแห้ง อันบนได้ดินดมมันหัวใหญ่โอ้ยตัวนี้หักนะ
ต้นม่วง
พอได้ตำเจ๊
ปลูกเลยยามพ้นยามไรก็ปลูกเลยเนาะพี่น้อง ต้นอ้อยคือว่าใหญ่วะ ตัวนี้มันตายนะพี่น้องแอนเห็นแล่นมาใส่โอ้สิกินอีกวะนี่ กินเบิ้ง กินเบิ้งล่ะ โอ้นางดีๆ แสบบ่ แสบบ่แอน
ฝนตกสิย้อน
ฝนตก น้องแอนก็กินอะไรเนาะ <laughs> กินติล่ะ กินนะ เอาบอกให้กินบักเล่นลุกขึ้น <laughs> โอ้นอนสบายเนาะเมื่อเมืองหนาใกล้ๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งแขวค่ะยิงแขวเบิ่งโอ้แขวเป็นหยัง
เอวออกสีแดง
โอ้อีเมลลกผัก ดกไปเฮ็ดหยังนี่แม่
เอานะเอง
โอ้
เขาบอกหูให้ใหญ่เลยเด้
ต้นถั่วปลูกใหม่อีกแล้ว อันนี้ก็บางเหย้าเนาะพี่เนาะ ตอนยังน้อยอันนั้นน้องตายมักเป่า เห็นเป็นดอกปลูกเนี้ยน้องตายสิเป่าเบิ่ง
แล้วมองมัน
โอ้ เป่าเบิ่ง
เอาเองก่อน
โอ้ เอาแม่เป่าเป่าให้เบิ่งเนี่ย
ม่วนอีนะ
เป่าเบิ่งแม่ ให้อีแม่เป่าให้เบิ่ง
ไปฮอดแพทย์สุกก็ยังบ่กิน
เป่าเบิ่ง
เฮ็ดบ่เป็นคืออีแอนดอกเนาะแอนนะ
เบิ่งนะ
อีแอนมีแต่ใด
ไผสิฮักอันนั้นเขาฮักอันนี้มันนี่ฮักอันนี้มัน บ่ พี่แม่เป่าบ่เป็นอ๋อพี่น้องพี่น้องเนี่ยน้องตายจะเป่าให้เบิ่ง
บ่เป็น
เอา พูนพูนพูนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้พี่น้องพูนหน่วยนะ
เออซื้อนะเอานะว่าพ่อนะ
โอ้หน่วยนะไปไกลอันนี้พี่พี่น้อง
ตายตาย
อ๋อก็บ่ฮู้กูว่า
เอา ยัง
ปลูกบ่ทันได้เอาซะ
สีได้บักอันนั้น บักพ่อเด้
ตอนนี้ สมปูน โอเคค่ะ
โอ้ยมันเพื่อแต่หันมันเจ็บมัน
โอ้ ไปซุก มาซอยเบียกเนาะ แนมหนามานี่เบิ้ง <laughs> ปิ้นหนามานี่เบิ้ง <laughs>
ไม่อยากเห็นหนาสด
เบอร์
ได้แต่ก็มาหนาโสด
ตอนนี้น้องแอนจี้เขาจี้ป่ะนี่
ไปดิ
อยากกินข้าวป่ะน้องแอน
เอาน้ำใส่ให้เป็นจาง ไปส้มเหรอ
อีพ่อกับไข่พี่น้องป่วยก็บ่ได้บ่สบายก็บ่ได้เศร้าเนาะ พ่อเขาเอิ้นอิหยังนี่พ่อ หมอ
เทข้านเทข้าน
เทคาดเนาะ
เทแตะบลาย เทไป ไม่ได้ชื่อนะ
สืบต่อการเฮ็ดเถื่อน คอยเฮ็ดไป โอ้บ่สิมาสอบถามมหาเล็กเนาะ ซื้อจากไรนี่ ฮะ
กินเข้าไป
กินหยัง กินหยัง
กินกระปู
กินกระปูหมอนี่ได้ซื้อจากไรแนวหนานี่เบ้อ ซื้อหยัง โอ้ส่งเรื่อง
เนี่ยอะไรเด้อเด้อ เอาปูใส่เลย
<laughs> อันนี้น้ำเถื่อเนาะแล้วพี่น้องใหม่มันบ่พอ เฮ็ดไปวันนั้นบัดตัวนี้แห้งแล้วก็มาเอาแล้วก็ จังเทอีกเนาะ อันนี้บ่เบิ่งดอกอันนี้ หัวหน้ามายืนเบิ่ง <laughs> ก็บ่ตัวกับตายแล้วเนาะ มันเบิดยะมันน่ะ